สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีไอ้เกลอทั้งหลาย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีพี่หลวงต่างๆนะครับ ตลอดจนผีๆทั่วโลกครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็มีคำภาษาใต้อีกหนึ่งคำ เป็นคำสั้นๆครับ แต่ว่าหากคนไหนนะครับ โดนใช้คำคำนี้นี่ นั่นหมายถึงว่ามีแนวโน้มจะโดนครับ เพราะว่าคนที่พูดคำคำนี้ออกจากปากนั้น น่าจะมีความโมโหโกรธาเหมือนช้างตกมัน เกี่ยวกันไหมวะนะครับ ถ้ามีท่านใดพูดคำคำนี้กับฐาน นั่นหมายถึงว่าฐานเตรียมตัวไว้เลยนะครับ คนที่พูดนี่หมายถึงว่าเขามีอารมณ์โกรธ มีอารมณ์โมโหขึ้นมาแล้ว เป็นคำเดียวสั้นๆครับ หากเพื่อนๆท่านใดหากเพื่อนๆท่านใดได้ยินคำคำนี้แล้วนะครับก็เบาๆคำพูดหรือว่าเบาๆการกระทำลงมั่งนะครับนะ มันก็จะได้ดีขึ้น คำนี้เลยครับ อย่าเอิดแรงคำว่าเอิดครับคำว่าเอิดนะครับท่านได้โลก็พิมพ์มาเลยนะครับ พิมพ์มาได้เลยเหมือนเดิมครับ ส่วนคลิปที่ผ่านมาเราย้อนไปคลิปที่แล้วก่อนนะครับนะคำว่าบาเมียกนะครับ บาเงียกนี่คือการบาผู้หญิงครับ บาเมียได้ง่ายๆคือบาหญิงนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอคำว่าเอิดนะครับคำว่าเอิดนี้หมายถึงว่าแสดงให้รู้ความรู้สึกว่าเริ่มจะมีน้ำโหเริ่มจะหมดความอดทนเริ่มจะมีอารมณ์นะครับเริ่มจะมีอารมณ์เพราะฉะนั้นคำว่าเอิดมันแปลได้หลายความหมายครับ แต่ในทางที่ไม่ดี ในทางที่ไม่ดีนี่ก็คือว่าทำอะไรแล้วเกินหน้าเกินตาคนอื่น ถลึงเกินไปนะครับถลึงส่วนถลึงนะครับ แต่คำว่าเอิดนี่หมายถึงว่าถลึงจนหน้าทุกตอบอะนะครับ คือมันต้องโดน ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะครับคำว่าเอิดนะคำว่าเอิดนี้ค่อนข้างจะอันตราย หากท่านใดได้ยินคำนี้จากปากใครก็แล้วแต่ นั่นหมายถึงว่าคนที่พูดนั้นมีอารมณ์แล้วนะครับ มีอารมณ์โมโห มีอารมณ์โกรธนะครับ จะโดนไม่โดนมันอีกเรื่องนึง แต่แน่ๆก็คือถ้าเขาพูดว่ามึงอย่ามาเอิด แน่นอนครับ จะหยุดการกระทำนั้นหรือไม่หยุดก็แล้วแต่ฐานนะครับ แต่อยากให้ระวังไว้นะครับคำคำนี้ของคนใต้คำว่าอย่าเอิดนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับนะด้วยความเป็นห่วงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คือคำว่าอย่าเอิดครับผม สวัสดีครับ